สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นิดจะมีเทคนิคดีๆสำหรับใครที่สะบักไหล่ตึง หรือใครที่เวทเทรนนิ่งบ่อยๆ ใช้แรงแขนเยอะๆ สะบักจมสะบักตึง คลิปนี้มีคำตอบ Yoga wheel ของเราช่วยได้นะคะทุกคน แม่เจ้าหลังยกเวทแล้วสะบักตึงจังเลย ทำไงเนี่ย นึกออกละ Yoga wheel ช่วยได้ ลองดูแล้วกัน เริ่มเลย มือจับที่วิว กางเข่าออกเท่ากับช่วงสะโพกนะ หัวเข่าอยู่ใต้สะโพกนะทุกคน ตั้งส้นเท้าไว้ หายใจเข้ายืดหลัง หายใจออกลดหน้าอกของเราลงไป หายใจเข้ายืดหลัง หายใจออกลดหน้าอกของเราลงไป ค้างอยู่ตรงนี้ โอ้โห มันจี๊ดจี๊ดจี๊ด หัวไหล่สะบักมากเลย ไม่ไหวละ ถอยไปทับส้นเท้าก่อน นั่งพับตัวลงไปก่อนเลย อีกท่าหนึ่ง ลองดู หายใจเข้ายกแขนขวาขึ้น หายใจออกสอดแขนขวาใต้แขนซ้าย เอาหัวไหล่ขวางวางไว้ที่พื้นนะ ยืดยืดยืด แล้วก็บิดไป ทำสลับข้างมั่ง ยืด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  แล้วก็บิดตัวไป โอ้ย สบายมากเลย จากนั้นลุกขึ้นมานั่งทับส้นเท้า กอดวิวไว้ ยืดอีกที ประสานนิ้วมือไว้หลังสะโพกเลย หายใจเข้ายืดหลังเปิดอก หายใจออกพับตัวมาด้านหน้า โอ้โห หัวไหล่ตึงมาก เป็นยังไงกันบ้าง ฝึกแล้ว ยืดดีไหม หรือยังไง แวะมาคอมเมนต์ได้นะ หวังว่าวิดีโอคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะคะ บ๊ายบาย